ารไหม ถือว่าเป็นทีมผู้บริหารนะครับทีมผู้บริหาร ผู้ใดสิด่ามาผมก็ด่ามาผมโลด แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากบอสโจบอกครับตัดสินของบอสโจก็ยังว่าข่อยได้มอบหมายให้ทีมผู้บริหาร ถ้าข่อยตัดสินแล้วหรือถ้าข่อย หรือคำตัดสินของข่อยอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้น พี่น้องคงสิฮู้อยู่แล้วล่ะสั่งข่อยตัดสินไปตัดสินแบบใดจังเสีย นั่นแล้ว เรากับน้องกับลูกกับลูกกับหลานมันก็ไม่ได้มีปัญหากันไม่ได้มีอะไรกัน แต่ว่าพูดถึงการทำงาน เนาะ บอสใหญ่สุดถูกต้องครับ เยี่ยมแต่ว่าข่อยใหญ่สุดอยู่แต่ว่าการบริหาร ในการลงมติกันในการทำงานเนี่ย ข่อยมอบให้3คู่ รวมไปถึงพี่ยงยุทธปาอำนาจในทีมผู้บริหาร ของทีมผู้อยู่เบื้องหลัง เนี่ย เขาจะเป็นคนตัดสินครับ ข่อยเป็นคนใจอ่อน หนังไคอ้อเลท ลงคงเยอะลงโลเลยมันเกี่ยวอย่างกับหนังเรตติ้งหนังกับพึ่งฉายได้ 2-3นั่น
มันคนละเรื่องกันโอ้ยเว้า
แล้วแต่พี่น้องครับเอาตรงๆว่า
อ่า
คือ เขาบ่ได้ไปว่าผู้ใดเขาบ่ได้ไปด่าผู้ใดเด้ พี่น้องครับมาแง่งซอยกันหรือใครติดตามศิลปินคนไหนมันแล้วก็ศิลปินเวียนเขาออกมันเป็นเรื่องกันทุกๆปีนั่นแหละ มันก็เป็นแบบนี้มาทุกๆปีศิลปินติดตามคนในวงก็ติดตามต่อครับศิลปินคนไหนอะไรยังไงที่เป็นผู้ใดเป็น FC ของศิลปินผู้นั้นผู้นี้อะไรกันไปแบบไหนเห็นอยู่แบบไหนมันก็ต้องและเราก็ต้องยอมรับในการตัดสินของในเมื่อเราได้มอบให้ทีมผู้บริหารเขาตัดสินแล้วก็ต้อง ให้ผู้บริหารเป็นคนตัดสินนะครับ ธนุ่มโจกับ บ่ทันได้ว่าให้ผู้ใดแล้ว กับบ่ได้ว่าแล้วอันนี้ก็คือเราได้มอบให้แล้วเพราะว่าผ่าจังสันก็คือ มันก็สิเป็นประมาณเก่าฉะนั้นคือทีมผู้บริหารเขาก็มีความหมายบางครั้งคือ บางครั้งหัวหน้าสั่งงานไปเนี่ย ข่อยบ่ได้อยู่ในงาน หรือข่อยออกมานอกงานจังซี่ ก็เป็นหน้าที่ของทีมผู้บริหารนะครับ แล้วสิ้นปีมามันเป็นเรื่องธรรมดาเขาก็มาตัดสินก็ทำงานจนปิดฤดูกาลแล้วไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ที่สิว่าให้กันนั่งสิไหม อยู่ๆก็เอาเสือกมาผูกคอตัวเองเนาะพะนะ เอามึงเป็นบ้าติผู้ใดสิเอาเสือกมาผูกคอเจ้าของ
ร้อน เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน มันคือมันเป็นเรื่องธรรมดาไหม
ใครประทับใจใครอยู่ในความพอใจที่ชมก็ชมกันต่อไปครับมันมีแค่นั้น
บางคนก็เว้าคือจังเก่งนี่แต่ว่าก็
ให้กำลังใจกันต่อ
เว้ากะแหน่กะแหน่บอสโจจังซี้แหม มันบ่แม่นน่ะ อีหลีแบบอย่างนั้นอย่างเอาเกี่ยวหยังมันไม่ใช่ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหม ที่เขาเจ้าสิ ไม่ได้ไปต่อจังซี้แล้วไม่ใช่การปลดไหมไม่ใช่การปลดฟ้าผ่าปลดอะไรไม่ใช่การบรรจุราชการ ว่าเป็นการปลด ก็คือ จบฤดูกาลเบิดไหมบอส
ก็จบฤดูกาล
ศิลปินก็จบฤดูกาล มันก็เป็นเรื่องธรรมดาและไม่ใช่การฉีก ไม่ใช่การโดดไม่ใช่การโตนอะไรเลย คือ มันบ่มีเหตุผลไหม คือจังกับลงคลิปลำแพนเต้น จังเสีย ไปเว้าเกี่ยวกับศิลปินไม่ได้ไปต่อมันเกี่ยวกันหยังคือแบบ มันไม่ใช่แล้วมันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเกินไป แต่สิไปเว้าให้คนอื่นคอยตามในสิ่งที่เจ้าของคิดแล้วมันใช่หรือเปล่าอย่างเงี้ยแม่มันก็โอ้ยแต่ลิตนบอสโจดอก มึงเทื่อก็นั่งอยู่ซื่อก็ถือ ถีบตกเก้าอี้ไหม <laughs> ความรู้สึกไหม
ก็ยังว่าข่อยมอบหน้าที่ให้ทีมผู้บริหารให้เพิ่นจัดการในการดูแลแล้วผมก็จะนั่งดูเนี่ยเป็นประธานเป็นประมุขเนี่ย
โอ้ย
ด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับทั้งผมก็ต้องมาทั้งรถแห่ทั้งสาวน้อย ลำเพลินโชว์ ทั้งหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ และเราก็ไว้ใจไหม ไว้ใจทีมผู้บริหารเราว่ามันเห็น
เอายังไงเพิ่นแต่ละผู้บริหารก็เป็นอยู่แต่ละแผนกแม่นบ่ล่ะครับทุกๆแผนกแล้ว เพิ่นก็ได้คลุกคลีกับศิลปิน ที่เจ้าของดูแลอยู่ที่เจ้าของเบิ่งจัดคิวสคริปต์อิหยังต่างๆนะครับเพิ่นก็ย่อมฮู้แม่นบ่ครับว่า อะไรมันถูกต้อง ผู้ใดฟังบ่ฟังอันไหนมันถูกต้องบ่มันแม่นบ่ แล้วผมเห็นเนาะ อ้าวใช่ล่ะลงไปแล้ว <laughs> เน็ตนี่ <laughs> แล้วครูเพิ่นก็บอกก็เตือนตลอดแม่นบ่ล่ะครับเอ้า ครูฝึก ถ้าภาษาหนึ่งก็เอิ้นครูฝึกที่บริหารบอกตลอดเตือนตลอดถ้าบอกเตือนเนี่ยก็คืออันนี้มันไม่ใช่มันไม่ถูกแล้วก็ยังทำ ผมถามว่า ถ้าบอกเตือนแล้วยังทำเนี่ย คุณจะทำยังไงกับบุคคลเหล่านี้ ถ้าย้อนกลับไปถาม ก็คือมันจนถึงที่สุดอ่ะ จนถึงที่สุดอ่ะแม่นบ่ล่ะถามว่าบอสฮักทุกคนบ่โอ้โห ฮักลูกทีมทุกคน ตั้งแต่ละลูกเป็นไหนบ่กินข้าวกินน้ำโอ้ย ฝนตกน้ำท่วมมันยังอยู่น้ำกันตลอดเนาะมันไม่ใช่ มันต้องเหนียวแน่นไหม เออก็จันทีมผู้บริหารเพิ่นสิตั้งขึ้นมาให้หยังกันบ่ครับเว้าถึงอะ ทีมผู้บริหารเขาก็ตั้งขึ้นมาให้บริหารช่วยกันเบิ่งแยงกัน เออ แต่ว่าบางคนบัดนี้บ่มัก เออบ่มักว่าศิลปินเจ้าของบ่ไปต่อด่าบอสโจคือหมูคือหมานี่ก็มีคอมเมนต์โอ้ ตะนายจักเอาแต่ไสมาด่า ไปด่าอันอื่นก็มี จะถ่ายคลิปเอางัวขึ้นรถก็ไปด่าให้บอสโจมันเกี่ยวกันหยังโอ้ย คนละอัน เจ้าบ่ค่อยใช้สติก็มีโอ้ตะนายย่างขาเป๋ล่ะบอสโจนี่
ปกติมันจะมีคนที่แบบปกติเนาะ
แม่นครับ
มันก็จะมีพวกที่บ่หวังดีกรณีอย่างนี้แหละที่คอยมาคอมเมนต์ปกติเด้
อืม
แล้วมาเจอจังซี่พร้อม
โอ้ยได้โอกาสเขาติโอ้ยก็ว่าแม่นม่วนนั่นบ่น้อบัดนี้
ได้โอกาสไปเลย
ได้โอกาสนะ
อืม
โดนๆเทื่อติฤดูกาลละเทื่อติ
อืม
แม่นแท้
คือยังข่อยอันนั้นสาวลาวตะกี้แหละว่าข่อยบ่รับใจดำมากใจดำมาก
ปี เป็นจั่งใดบัดนี้
ใจดำมากแล้ว
นั่น
เป็นจังไดล่ะแต่ละเรื่องบทสุดท้ายของ
บทสุดท้าย ผ่านไปแค่ไม่ถึงปี
อันนี้คือกันล่ะระเบียบระบบการปกครองเนาะเขาก็เพื่อการยืนระยะยาวขององค์กรนำนะครับเขาบางครั้งศิลปินคือ ออกก็สามารถเข้ามาได้ไปแล้วก็สามารถกลับขึ้นมาได้ คือเก่า บางคนนะครับทีมผู้บริหารเขา ให้โอกาสทีมผู้บริหารเขาได้ทำงาน
แม่น
ครับได้แสดงศักยภาพ ไม่ใช่อะไรหรอก ผมเหนื่อยมามากแล้ว นะครับผมเหนื่อยมากผมเหนื่อยมามาก ด้วยอายุเราเยอะด้วย ทั้งงานเรา คิดคอนเทนต์ในการทำคลิปในการทำคอนเทนต์ ในการเพื่อจะมา PR ในส่วนนี้ถ้าเรากลับไปทำเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่เราทิ้งนะผมไม่ได้ทิ้งนะครับ ผมยังดูอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าด้วยคำว่าตัดสินหรือการบริหารเนี่ย คือเอาตรงคือเหมือนผมนั่งแท่นเป็นประมุข เมืองการทำงานของทีมผู้บริหารผม ว่าสิเป็นแบบใดแบบใดแบบใด แล้ว นะครับศิลปินบางครั้งเคารพผม เหมือนผมฮักศิลปินเนี่ย แต่บางครั้งก็ถือว่า Love me love my dog ไหม พี่น้องคงเข้าใจเนาะ Love me love my dog บางครั้งผมสั่งงานลงไปนี่เหมือนกฎระเบียบกติกามัน ผมก็คุยเขาก็คุยกันอยู่ตลอดอยู่แล้วแหละครับอยู่ในวงว่า หนุ่มโจสั่งไปพอโจสั่งงานไปผู้บริหารสั่งไป บางครั้งไม่ได้สั่งด้วยตัวเองแต่ว่าสั่งต่อไปตั้งผู้บริหารเนี่ย ศิลปินต้องปฏิบัติตาม นะครับต้องให้ความเคารพเด้ ถ้ารักผมก็ต้องรักทีมผู้บริหารผมและลูกๆต้องเคารพทีมผู้บริหารบางครั้งพ่อไม่ได้ไปลุยเอง พ่อไม่ได้ไปยังทีมผู้บริหาร ก็ต้องเชื่อฟังทีมผู้บริหาร มันจะคอยอยู่น้ำกันได้โดน แต่ถ้าไม่เชื่อทีมผู้บริหาร บัดนี้พ่อลงงาน ลุยงานมันลุยกับทีมผู้บริหารนี่ปะเนี่ย แค่นั้น แต่ว่าที่ผ่านมานุ่มโจเป็นว่าต้องเป็นคนฟันอีก คุณกำลังรักศิลปินคนนี้แต่นุ่มโจเป็นคนฟันกลายเป็นนุ่มโจเป็นคนผิดบักมึงใจดำมากโอ้ผิดหวังมากเลยตัวจนมึง ไม่ชอบเลย เฮีย บอสโจอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ด่าข่อยจังหมูจังหมานี่อะไรวะคุณงามความดีกูอยู่ตรงไหนวะกูต้องมาถือบอกมึงด่า ตลอดเหรอยังเงี้ย อันนี้ผมบอกกับเจ้าของเลยครับ อะไรวะ ผมต้องทำงานก็ดีทำวงมาถึงสำเร็จขนาดนี้ต้องมาอยู่กับไอ้คนให้คนด่ากับสิ่งที่มัน บ่แมนไหมผมมองว่าผมมันไม่ใช่ ผมต้องซอฟตัวผมบ้างครับ รู้อยู่ว่าตัดสินแบบนี้แหละรู้อยู่ว่าอีกเบื้องหนึ่ง FC กับ พ่อพ่อแม่แม่ศิลปินบางคนนี่รักไม่ลืมหูลืมตาไง รักลูกไม่ลืมหูลืมตาไง บ่ฮู้ว่าสิ่งไหนแบบเห็นแต่ความสวยงามแต่ว่าผิดถูกแบบไหนก็สิมักอย่างเดียวจังเสียบ่เข้าใจทางวง ฉะนั้นบัดนี้พ่อวงอันนั้นอันนี้มากับ ใจดำมากไม่ดูอีกแล้วไม่เลิกรู้เลิกสนับสนุน ไม่ชอบหัวหน้าวงอย่างไรแต่ก่อนชอบข่อยบักคักพ่อข่อยย่อข่อยให้ปั๊บศิลปินพวกนั้นข่อยปั้นข่อยอันนั้นอันนี้ดีมากแล้วอันนี้ไม่ชอบไม่ชอบแล้วก็ด่าข่อยจะมูจังมาอ้าว ผมถอยนะครับ มันเกินไปแล้วบางครั้งมัน ไม่ได้แล้ว ผมต้องซอฟตัวผมด้วย ผมต้องเซฟตัวผมด้วย สิ่งที่ผมสู้มา ผมต้องมาถืกหมู่เจ้าด่าเล่นนี่เหรอ ทั้งที่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำจังซี่แหม หรือมันการปรับเปลี่ยนเข้าออกมันเป็นเรื่องของธรรมดาวัฏจักรของศิลปินอยู่แล้ว แค่คุณไม่ชอบ แค่คุณหน้ามืดตามัวกับการชอบศิลปินคุณ แต่คุณมาด่าหัวหน้าวง ตอนนี้หัวหน้าวงก็เลยถอยไงออกมา ผมก็เลยว่าให้มอบให้ทีมผู้บริหารเขาจัดการ เป็นทีมผู้บริหารนะครับ แล้วจะด่าคนใดคนหนึ่งก็ด่าไม่ได้เด้บัดนี้ เขาเป็นมตินะครับ เขาเป็นมติ และตอนนี้ยังมาด่าข่อยอยู่ก็มีเนี่ย ยังมาด่าข่อยอยู่นี่ แล้วจะมาด่าผมเพื่อ มาด่าข่อยเพื่ออีหยัง ลามไปด่าฮอดเมียข่อยก็มี มันอะไรอ่ะ ข่อยกับเมืองแม่วงกับวงข่อยไหม ข่อยกับเมืองอยู่เนี่ย ผมก็เลยว่าปีนี้นี่ มอบหมายให้ทีมผู้บริหารนะครับ นี่ถึงเขาสังเกตการณ์มาตั้งแต่การทำงานเนี่ย มาตั้งแต่ต้นปี ใครเป็นอะไรยังไงแบบไหน